ใจที่เชื่อมั่นไม่หวั่นกับอุปสรรค ในชีวิตของคนเรานั้น สิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้เลยก็คืออุปสรรค ไม่ว่าจะเป็นปัญหาเล็กๆน้อยๆ ในชีวิตประจำวัน หรือความท้าทายครั้งใหญ่ที่เข้ามาเปลี่ยนเส้นทางชีวิตของเรา อุปสรรคเหล่านี้อาจทำให้เรารู้สึกท้อแท้สิ้นหวัง และหมดกำลังใจที่จะก้าวเดินต่อไป แต่สิ่งสำคัญที่สุด คือการที่เราต้องมีใจที่เชื่อมั่นในตัวเอง เชื่อมั่นในศักยภาพของเรา และเชื่อมั่นว่าเราจะสามารถผ่านพ้นอุปสรรคต่างๆไปได้ หากการมีใจที่เชื่อมั่นจะช่วยให้เรามองเห็นโอกาสที่ซ่อนอยู่ในทุกๆวิกฤต และใช้เป็นแรงผลักดันให้เราพัฒนาตนเองให้ดียิ่งขึ้น เมื่อเผชิญหน้ากับอุปสรรค สิ่งแรกที่เราควรทำคือการยอมรับความจริงที่เกิดขึ้น อย่าพยายามหลีกหนีหรือปฏิเสธปัญหา เพราะนั่นจะยิ่งทำให้เราจมอยู่กับความทุกข์ การยอมรับความจริงจะช่วยให้เรามองเห็นปัญหาได้อย่างชัดเจน และสามารถวางแผนแก้ไขได้อย่างมีประสิทธิภาพ นอกจากนี้เราควรเรียนรู้ที่จะมองหาข้อดีที่ซ่อนอยู่ในอุปสรรค เพราะทุกๆปัญหา มักจะมาพร้อมกับโอกาสในการเรียนรู้และเติบโตเสมอ การมองโลกในแง่บวกจะช่วยให้เรามีกำลังใจในการเผชิญหน้ากับความท้าทาย การพัฒนาตนเองเป็นสิ่งสำคัญอย่างยิ่งในการเอาชนะอุปสรรค เราควรเรียนรู้ทักษะใหม่ๆ ที่จำเป็นต่อการแก้ไขปัญหา และพัฒนาศักยภาพของเราให้ดียิ่งขึ้น นอกจากนี้ เราควรสร้างเครือข่ายสนับสนุนจากคนรอบข้าง ไม่ว่าจะเป็นครอบครัว เพื่อนฝูงหรือเพื่อนร่วมงาน การมีคนคอยให้กำลังใจและสนับสนุนจะช่วยให้เรามีแรงใจในการก้าวเดินต่อไป และสามารถเอาชนะอุปสรรคต่างๆ ได้อย่างง่ายดายการขอความช่วยเหลือจากผู้อื่น ไม่ใช่เรื่องน่าอาย แต่เป็นการแสดงให้เห็นว่าเรามีความกล้าที่จะเผชิญหน้ากับความท้าทาย สุดท้ายสิ่งที่สำคัญที่สุด คือการที่ไม่ยอมแพ้ต่ออุปสรรค แม้ว่าเราจะล้มเหลวหลายครั้ง แต่เราต้องลุกขึ้นสู้ใหม่เสมอ ความล้มเหลวเป็นเพียงบทเรียนที่จะช่วยให้เราเติบโตและแข็งแกร่งขึ้น จงจำไว้เสมอว่าทุกๆความสำเร็จนั้นเริ่มต้นมาจากการลองผิดลองถูก การมีใจที่เชื่อมั่นไม่หวั่นกับอุปสรรค จะช่วยให้เราสามารถบรรลุเป้าหมายที่ตั้งไว้ และสร้างชีวิตที่มีความสุข และประสบความสำเร็จในที่สุด จงใช้ทุกอุปสรรคเป็นแรงผลักดันให้เราพัฒนาตนเอง และสร้างชีวิตที่ดีกว่าเดิม